โฟมละเอียดเข้าได้ทุกซอก ขจัดคราบได้เกลี้ยง เราขอนำเสนอปืนยิงโฟม OSUKA วัสดุหัวพ่นทำจากทองเหลืองแท้ แข็งแรง และขวด HDPE ทนต่อแรงดันได้ดี แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 200 bar ประกอบง่าย พกพาง่าย น้ำหนักเบา สามารถใช้กับหัวปั๊มอัดฉีดได้ทุกรุ่น หัวฉีดเป็นแบบปากแบน ช่วยกระจายเนื้อโฟมได้ดี และยังสามารถปรับหัวฉีดได้ตามการใช้งาน ใช้สำหรับการล้างรถหรือผนังต่างๆ เนื้อโฟมละเอียดขจัดสิ่งสกปรกได้ทุกซอกทุกมุม โดยไม่ต้องขัดเพิ่ม น้ำหนัก 75 กรัม มีปุ่มปรับหมุนเปิดปิดน้ำยาได้สะดวก ไม่ต้องเสียเวลาถอดกระบอกน้ำยาออก เพียงแค่นี้รถหรือสิ่งของของท่านก็จะกลับมาสวยงามดังเดิม หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ